วันนี้ผมจะพามาใช้ Ford Everest 1 วันนะครับในชีวิตประจำวันนะครับในการเอารถมาใช้ต่างๆ เช่นมาออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวมารับชมกัน ตอนนี้เราอยู่ใน Ford Everest Sport Package นะครับ มาดู feeling การขับขี่ในความเร็วที่ 200 ขึ้นไม่ถึงแล้วครับนะครับ feeling ช่วงล่างเดิมๆของ Everest Sport นะ จะเหมาะกับ การขับขี่ที่แบบความเร็วสูงนะ ขี่ได้นะครับ 140 150 แต่ถ้าการเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ย ในรถเดิมนะครับ ในความเร็ว 140 150 เนี่ย ทำได้ดีไหมถือว่าดีนะครับ ในรถเดิมนะ แต่จะมีอาการแบบ นิดนึงนะโยนนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้เราขี่เร็วขนาดนั้นนะความเป็นจริงนะครับ และถนนที่เราขี่ตอนนี้เป็นคอนกรีตนะครับ เส้นแถวๆ เขาเรียกว่าสาย7นะครับที่มาจากสุวรรณภูมิเข้าชลบุรีนะครับ ถนนเนี่ยมันจะมีคลื่นปกติเนี่ยเคยขี่รถมาทุกรุ่นแล้วนะมาขี่เอเวอเรสต์ผมบอกแล้วว่า รถบางรุ่นที่เปลี่ยนโช้คมาแล้วอะ ยังสู้โช้คเดิมๆของเอเวอเรสต์ไม่ได้เลย ตั้งแต่ขับมานะสิ่งที่ชอบของเอเวอเรสต์ครับพวงมาลัย คือพวงมาลัยอ่ะเราไม่ต้อง control แบบ2มือตลอด เราใช้มือเดียวได้เลยนะเป็นไฟฟ้านะครับ เชื่อไหมว่าตอนนี้ทุกวันนี้พวงมาลัยรถ ในไทยแทบจะ 90% เป็นพวงมาลัยแบบนี้หมด Ford นี่ก็คือทำมาน่าจะเจ้าแรกนะครับ ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าในรถที่เป็น ใน range แบบราคาประมาณนี้มัน control ง่ายเวลาขี่เราจะยูเทิร์นหรือจะกลับรถนะครับ มันจะง่าย และการใช้งานในเมืองอ่ะเอเวอเรสต์เนี่ยเวลาขับในเมืองรถติดๆนะครับ ทิวทัศน์ทัศนวิสัยด้านหน้ามองง่ายนะเสาตรงเนี้ยที่มีให้จับเนี่ย ที่ผมจับอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ให้จับอย่างนี้แล้วขับนะครับคุณผู้ชม เขาให้จับตอนขึ้นนะครับนะตอนขึ้นแล้วเสาเนี่ยเสา A เนี่ยไม่ได้บังทัศนวิสัยนะทำให้มองเห็นแบบ ชัดมาก ครับแล้วก็สรุปวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้รถมาตั้งแต่ช่วงเมื่อสัก9โมงเช้านะจนถึงตอนนี้ก็เวลาประมาณ5โมงก็ขับมาทำธุระที่ชลบุรีนะครับที่บริเวณศรีราชานะแล้วก็ตอนนี้ก็แวะปั่นจักรยานที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ คือต้องบอกว่า feeling ของรถคันนี้นะครับที่ทำไว้ให้ดูแล้วก็การขับขี่จะเป็นแบบที่ผมบอกเลยนะแล้วก็ตอนนี้เวลามา3คนนะครับการกินน้ำมันเนี่ยผมขับมาบนทางแบบทางด่วนนะครับนะใช้ความเร็วยืนพื้นประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็กินอยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้เราจับโดยการที่เราเติมกลับลงไปใหม่นะแล้วก็หารกับระยะ กับน้ำมันลิตรที่เราเติมเข้าไปนะครับขอตัวไปปั่นจักรยานก่อนนะครับ พื้นที่เก็บก็ ค่อนข้าง คือการเก็บรถเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจักรยานเนี่ยมันมีหลายแบบคุณผู้ชมแต่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าS5 นะครับมันจะเป็นรุ่น Aero มันจะมีความยาวกว่าจักรยานปกตินะถ้าจักรยานพวกที่เป็นออราวอ่ะมันจะสั้นกว่านี้แต่นี้จะมีค่อนข้างยาวนะครับก็ไซส์เนี่ยอันนี้ผมไซส์51นะ51 56เนี่ยสามารถยัดได้โดยที่ไม่ต้องถอดล้อหลังคุณผู้ชมเอเวอเรสต์อ่ะเนี่ยผมทำให้ดูนะเอเวอเรสต์เนี่ยเวลาเก็บรถนะครับ เนี่ยเก็บรถเนี่ยเก็บได้แล้วนะครับ เราเก็บรถได้แล้วเนี่ยเราปั่นเสร็จเราพับแค่ เบาะหลังเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปพับเบาะตรงกลางตรงกลางก็ให้คนได้นั่งอยู่นะครับก็อาจจะมีถุงล้ออะไรก็เก็บไปผมก็สะดวกเก็บแบบนี้นะครับเนาะก็วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอตัว คุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจรถฟอร์ดก็อย่าลืม Ford RMA ทุกสาขาเลยติดต่อที่เบอร์ลงไว้ให้เลยนะครับขอบคุณครับ